คนบ้านเจ้าไหม จังหวัดตรัง เป็นชาวประมงพื้นบ้านค่ะ ช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อมที่นี่เป็นเวลา สองสาม ปี ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆ แต่ชีวิตความเป็นอยู่ การหาอยู่หากิน ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และตอนนี้ที่ชาวบ้านและเด็กๆ มีความผูกพันพิเศษ ก็คือมีปลาพะยูน สัตว์น้ำใกล้สูญพันธุ์ตัวหนึ่ง มาที่นี่ค่ะ กินหญ้าทะเลที่ชาวบ้านอนุรักษ์ไว้ให้ และใช้เป็นที่อยู่อาศัยอันอบอุ่น วันนี้เด็กชายจิ๋วแห่งบ้านเจ้าไหม จะพาเราไปรู้จักเจ้าโทน ปลาพะยูนตัวนั้นค่ะ เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา มีกิจกรรมการประกาศเขตอนุรักษ์ปลาพะยูนที่หาดบ้านเจ้าไหมมดตะนอย อำเภอกันตังจังหวัดตรังค่ะ มีข้าราชการหน่วยงานต่างๆในจังหวัด ร่วมกับชาวบ้านและเด็กๆ เพราะหลังจากช่วยกันอนุรักษ์ชายฝั่ง ได้มีปลาพะยูนมาอาศัยอยู่ เพราะที่นี่มีความสงบและปลอดภัย นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยทีเดียวเราเนี่ยเจ้าไหมเนี่ยก็อนุรักษ์หญ้าทะเลไว้
ครับ
มันเป็นทำให้ปลาพะยูนเข้ามาหรือเปล่าคะ
ทำให้ปลาพะยูนเข้ามาครับ
เนี่ยมันเข้ามาบ่อยแค่ไหนปลาพะยูนในหมู่บ้านเรานี่
บ่อยเลยครับ
เออแล้วตัวจิ๋วเองเคยเจอเองบ้างหรือเปล่าคะ
ครับ เคยเจอเองครับ
เหรอกี่ตัวที่เคยเจอนั้น
เด็กชายไกรสอนหะหวาหรือจิ๋ว
สามตัวครับ
อยู่ชั้นประถมปีที่สามค่ะ
เคยเจอลูกมันบ้าง
เป็นเด็กบ้านเจ้าไหมตำบลลิบง
ไม่ครับ
เจอแต่ตัวโต
อำเภอกันตังจังหวัดตรัง
แล้วเจ้าตัวที่มันว่ายไปว่ายมาในหมู่บ้านเราเนี่ยตัวมันขนาดไหน
จิ๋วมีเพื่อนหลายคน เพื่อนหน้าใหม่ของจิ๋วและเด็กๆในหมู่บ้าน
ตัวที่ มันไม่คุ้น
คือปลาพะยูน
เจอแต่ตัวโต
ที่มาอาศัยชายทะเลของหมู่บ้านค่ะ
แล้วเจ้าตัวที่มันว่ายไปว่ายมาในหมู่บ้านเราเนี่ยตัวมันขนาด
ปลาพะยูนเป็นสัตว์หาดูได้ยาก
ตัวที่
ตอนนั้นตอนนั้นไม่อยู่แล้วครับ
วันนี้จิ๋วกับพ่อ จะพาไปดูที่อยู่อาศัยและอาหารของมันค่ะ
เราควร
คุณเหตุหะหวา หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าบังเหตุ พ่อของจิ๋ว เป็นชาวประมงชาวมุสลิม เหมือนกับชาวประมงพื้นบ้าน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตรงไหนที่ที่
ตามชายทะเลภาคใต้ของประเทศไทย
จิ๋วจำได้ว่าเคยช่วยปลาพยูน
แต่ที่พิเศษก็คือ
แถวไหน แถวแถว
เป็นคนที่เห็นปลาพยูนมากินหญ้าที่นี่ก่อน
มันเป็นยังไงตอนที่มันมาติดนั้น
มันกินหญ้าปลืนน้ำก็ลืม
คนอื่น คอยดูแลมันร่วมกับชาวบ้านเจ้าไหมค่ะ
มันก็
อนุรักษ์อ่ะ
ไปนะปักข้างนู่น
เออ
บ้านเจ้าไหมอยู่ริมทะเล
แล้วก็ลง ก่อน
เออแล้ว
ก็
เป็นอ่าว
อันไหนที่ช่วยพ่อปัก
ส่ง
เล็กๆมีร่องน้ำลึกเป็นที่
อันไหนที่
อันไหนที่ช่วยพ่อปัก
สัญจรไปมา
ย่าช้าง
หญ้าชะเงาไอ้แถวแถวอย่างเงี้ยเหรอ
อีกฝั่งหนึ่งของอ่าวเป็นเขตบ้านมดตะนอยค่ะ
เออแล้วแล้วตรงไหนที่
เพื่อนบ้านทั้งสองฝั่ง
ที่ปลาพยูนมันจะอยู่ตอนนี้ถ้าเราจะมองหาเราดูยังไง
ช่วยกันอนุรักษ์หญ้าทะเล และสภาพชายฝั่งมาสองปีแล้ว
มัน มันก็
ใต้ทะเลนี้เริ่มฟื้นตัว
เรือนิดหน่อย มันจะอยู่ตามแม่
ในทะเลไทย
หินมันอยู่
มีปลาพยูนเหลือไม่กี่ตัว
ตามหิน ที่
คาดกันว่า
เนี่ยพวกนี้มันได้
มีเพียง สี่สิบถึงหกสิบตัวเท่านั้น
มาวาง
มันใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว
แล้วอย่างหลักหลักพวกที่ปักปักไว้เนี่ยเราปักไว้ทำไมอะครับ
การที่มีปลาพยูนที่หมู่บ้านเจ้าไหม
ปักไว้ให้ ให้
จึงเป็นความตื่นเต้นของทุกคนที่เกี่ยวข้อง
เรือวิ่งเข้านี้ เดี๋ยวจะ ควันไปยืนเราจะควันไปยืน
ป้ายและเสาที่ปักอยู่นี้
มัน
เออ
บอกเขตแนว
จะตาย
เออ
อนุรักษ์ปลาพยูน
บางเหตุนั้นตอนนั้นก็อยู่เหรอคะ
จะได้ไม่มีใครมากวนหรือทำร้ายค่ะ
เราควร
ตอนนี้น้ำกำลังขึ้น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตรงไหนที่ที่เอ่อจิ๋วจำได้ว่าเคยช่วยปลาพยูนแถวแถวไหน
เทคนิค
แถวแถวทางนู้นมันเป็นยังไงตอนที่มันมาติดนั้น
มันกินหญ้าปลืนน้ำก็ลง
เออ
มันก็ติด
อืมมันลืมเหรอคะหรือมันยังไง
กินกินหญ้าลืมปลืนไปเลย
เออ แถวนี้ปกตินี่ปลาพยูนมันเข้ามาไหมคะเข้ามาเหมือนกัน แล้วมันจะมันจะว่ายน้ำไปทางไหน ถ้าเป็นอย่างนี้
มันจะเข้า ทางช่องเข้าไปกินหญ้าที่ทางนี้
อืม
มาไม่ได้มันก็จะติด
อืม แล้วเด็กๆช่วยเขาทำไงคะ
ลาก
ลากลง
ผูกงางลาก
อืมแล้วตอนแรกมันยอมไหมคะ
ยอม
แล้วตัวมันขนาดไหน ขนาดเท่าตัวจิ๋วได้ไหม
เนี่ยเท่ากว่า
ใหญ่กว่าตัวจิ๋วอีก
เท่าอีก
ประมาณนี้
เล็กกว่าอีก
อ๋อเล็กกว่าเล็กกว่าตัวจิ๋ว
ครับ
อืมตัวเท่าไหนเท่านี้ ตัวมันอ้วนไหมคะ
ตัวนี้
โอ้แสดงว่าตัวมันอ้วนแต่ว่าสั้นๆเออยกคนเดียวไหวไหม
อ้วน
แล้วทำยังไงคะ
ผูกเชือกลากเลย
<laughs> แล้วมันไม่เป็นแผลเป็นอะไรเหรอ
ไม่
เหรอ
เป็นนิดหน่อย
เล่าไปทำไงต่อคะ
ก็ ปล่อยมัน
เออไปปล่อยแถว
แก่เชือกปล่อย
ทำไมเด็กๆถึงจับพยูนได้แล้วก็เอาไปปล่อยล่ะคะบางคนก็จับไปแล้วก็เอาไปเลยนี่
เพราะ ขออนุรักษ์ไว้
อืม
เพราะไม่เหมือนทะเลบ้านอื่น
อืม
เขาชอบฆ่าที่
เลย
ที่นี่ไม่ชอบฆ่าฉันชอบอนุรักษ์
อืม พวกหญ้าทะเลที่เห็นอยู่เยอะแยะไปหมดแถวเนี้ยนะคะ
ครับ
เราต้องปลูกมันไหมหรือต้องเลี้ยงรักษามันยังไงคะ
ไม่ต้องปลูก
อืม
มันขึ้นมาเอง
อืม
ดูแลให้วันจักวันรุนแรงมันเข้ามา
อืม
รบกวนพยุน
อืมบางเหตุคะ เราจะรู้ได้ไงว่าปลาพยูนจะมาแล้วหรือยังอะค่ะดูยังไงคะ
อ๋อสังเกตช่วงน้ำขึ้น เออช่วงน้ำแบบว่าช่วงน้ำขึ้นเราเล่ว่ามันจะขึ้นกินหญ้าอะไรไหม บางครั้งก็มันขึ้นมากินควายนี่บางครั้งก็มันขึ้นมากินควายนู่น
ตอนตอนนี้น้ำกำลังขึ้นเนาะแล้วเราดูยังไงล่ะคะ
มัน ช่วงน้ำขึ้นนี่พอมันกินหญ้ามันมันก็จะพุดหน้าเฉย หน้าเฉยเรามองเห็น
ไปตกปลากันก่อน เดี๋ยวน้ำลดค่อยกลับมาเยี่ยมเจ้าโทน บางเหตุคิดว่า น้ำขึ้นอย่างนี้ ปล่อยให้ปลาพยูนกินหญ้าไปก่อนจะดีกว่า จิ๋วจะพาไปตกปลาหมึกค่ะ ตรงนี้เหมาะค่ะ เป็นแนวปะการัง ปลาอาศัยอยู่ชุกชุมมาก
ไหนมาที่นี่
การตกหมึก เป็นการเริ่มต้น ถ้าได้ปลาหมึก จะเอาไปกิน หรือจะใช้เป็นเหยื่อตกปลาอื่นต่อไปก็ได้ทั้งนั้นค่ะ ชาวบ้านเจ้าไหม อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง เป็นชาวมุสลิม ทำการประมงแบบพื้นบ้าน รวมตัวกันอนุรักษ์ คอยดูแลไม่ให้เรืออวนรุนอวนลากเข้าไปในพื้นที่ชายฝั่งอย่างผิดกฎหมาย เพียงสองปี มีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น ทำมาหากินง่ายขึ้นเครื่องมือพื้นบ้านบางชนิด ซึ่งเลิกใช้ไปนาน เพราะไม่มีปลาจะจับ ก็ได้นำกลับมาใช้ใหม่ นี่คือหลาด เครื่องมือดักจับสัตว์น้ำ คล้ายๆโป๊ะค่ะ แต่ว่าเล็กกว่า
เครื่องมือจับปลาแบบนี้นี่เราไม่ค่อยเคยเห็นนะคะ
ไม่ไม่ค่อยเคยเห็นเพราะมันทุนายไป สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ เพิ่งมาได้ได้ใช้
ครับเพิ่งมาได้ใจไปตอนเรา อนุรักษ์กัน
อืม
แต่ทำได้พอได้อนุรักษ์ทะเลมันอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา
แปลว่า แปลว่าทะเลมันอุดมสมบูรณ์ขึ้นเราถึงเริ่มใช้ตลาดได้อีกครั้งหนึ่งประมาณกี่ปีนะคะบาง ที่ไม่ได้ใช้
ประมาณราวสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีแสดงว่า น้องน้องจิ๋วเห็นตลาดอันนี้มากี่ปีแล้ว เพิ่ง
เพิ่งเห็นครับ
เพิ่งเคยเห็นใช่ไหม
ครับ
เวลาเข้ามาตักปลาเข้ามากันตอนไหนล่ะคะวันหนึ่งกี่ครั้ง
สองบางทีสองหนึ่งนี่ครับ
อืมส่วนมากเข้ามาตักตอนไหน
ตอนช่วงน้ำแห้งครับ
อืมถ้าน้ำลดเขาก็มาตักใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อแสดงว่าเพราะมันจะเห็น ง่ายกว่า แล้วปลามันเข้ามาตอนไหนล่ะครับ
เข้า ตอนช่วงน้ำขึ้นน้ำแห้งก็ได้
อืมมันก็เข้ามาตลอดนะ
ครับ
อืมตอนนี้จะมีปลาไหมเนาะลองดูสิ เห็นปลาอะไรบ้างล่ะครับ
หินกับในเนื้อ
ไหนไหนไหนมันกระโดดหรือไงมันกระโดดเข้าหรือกระโดดออก
กระดเก้าครับ
ลุงเหยบแดงสีแห่งหมู่บ้านเจ้าไหม บอกว่าเมื่อก่อนจับปลาหมึกได้แค่สองสาม
ได้ปลาหมึกมา
กิโลกรัม เดี๋ยวนี้ได้วันละเกือบสิบกิโลกรัมค่ะ
ปลาหมึก เห็นจิ๋วเขาบอกว่าพอมีการอนุรักษ์อะไรนี่เนาะ อนุรักษ์พื้นที่ป่าชายเลนอนุรักษ์ชายฝั่งเนี่ย ทะเลมันอุดมสมบูรณ์ขึ้นจริงหรือเปล่าคะ
จริงครับ
มันเป็นยังไงคะ
ทะเลนั้น ไม่เหมือนสมัยก่อน เดี๋ยวนี้พอพวกเราช่วยกันอนุรักษ์ ทรัพยากรในทะเลก็ เพิ่มขึ้น
การอนุรักษ์ พื้นที่ชายฝั่งเนี่ยมันยากมันง่ายแค่ไหน ในฐานะที่ลุงอยู่เจ้าไหมเนาะลุงอาจจะพอจะเล่าถ่ายทอดได้ว่ามันยากมันง่ายยังไงกว่าที่จะสำเร็จได้
ไอ้ไอ้เรื่องอนุรักษ์นี่มันไม่ยาก
ค่ะ
คือ แล้วแต่ไอ้พวกเราจะ ช่วยกันรักษา ไม่ให้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ก็มันไม่ยากเกินไป
แล้วไอ้ป่าโกงกางเนี่ย ของหมู่บ้านเรานี่นะ อันนี้คือของมดตะนอยกับเจ้าไหมรักษาร่วมกันใช่ไหมคะ
ครับ
อืม แล้วป่าโกงกางเนี่ย ที่รักษาไว้เนี่ย ให้สัตว์พวกไหนมันอาศัยอยู่ล่ะครับ
สัตว์พวก กุ้งหอยปูปลาอะไรมันอยู่
การอนุรักษ์สภาพชายฝั่ง
แล้วก็มี
คือการอนุรักษ์ปะการังหญ้าทะเล
ข้างลิงอะไร ลิงที่มันอยู่
และป่าชาย
บริเวณนี้
อ๋อป่าโกงกางทางนู้นมีลิงอยู่
เลน
ครับ
แล้วป่าโกงกางที่นี่มีใครอยู่คะ
ไม่ทราบ
อืม
เพราะไม่ได้ดู
เหรอมีหอยนางรมอยู่สิ ใช่หรือเปล่าหรืออะไรที่ติดอยู่ตามราก
ใช่ หอยนางรมก็หอยตุติบ
เออชาวบ้านมาไหมคะมาเอาไหมหอยนางรม
ป่าชายเลนและสภาพแวดล้อมที่ดีนี้ เกิดขึ้นจากความต้องการของชาวบ้านที่เรียนรู้
ไม่เห็นเห็นผมผมไม่เห็นเลย
สงสัยมันมีที่อื่นที่ดีกว่าแล้วมั้ง
ว่า ถ้าไม่รักษาไว้
นั่นอะไรวิ่งกันขวักไขว่อยู่
คนที่จะอยู่อย่างยากลำบาก
ลูกปูเล็กๆหน้ามาเป็นเสือรู้
คือลูกหลานนั่นเอง
เป็นเครื่อง รู้จักอะไรนี่
แสดงว่าแถวนี้เจ้าโทนมันยังขึ้นมาไม่ถึง
พอน้ำลด หญ้าทะเลก็อวดโฉม ที่นี่เป็นที่อยู่ของกุ้งหอยปูปลาวัยอ่อน หอยบางชนิดเป็นอาหารสำคัญของหมู่บ้านค่ะ
หญ้าทะเลพวกนี้เมื่อก่อนมันมีเยอะแบบนี้หรือเปล่าครับ
ไม่เยอะ เมื่อก่อนมีรักครึ่งไร่เลย ครับ
แล้วทำไงมันถึงขึ้นมาได้เยอะแยะแบบนี้ล่ะ
ห้ามกวนรุนเข้ามารุนเลย
นี่คือรอยกินหญ้าของเจ้าโทน
คือรอยเจ้าโทนเหรอคะ
ครับ
ไหนมันกินจากตรงไหนไปถึงไหนจิ๋วว่า
แสดงว่าตอนน้ำขึ้นมันอยู่ที่นี่ พอน้ำลงก็ลงตามน้ำไป
นี่แน่ใจเหรอว่านี่คือรอยของที่มันกิน
ไปทางนี้ก็ แน่ใจ
อ๋อ
นี่ก็มี
เออแล้วนี่ใช่ไหมคะ
นี่ ใช่
ใช่นะ มันกินมาเรื่อยๆแล้วไปไหน
ใช่ คงลงมานู่นเลย
<laughs> หมุนไปหมุนมาอยู่แถวนี้
อืม
เออตรงนั้นเป็น
ครับ
น้ำลงอย่างนี้
ปากน้ำ
เดี๋ยวคงเห็นเจ้าโทนแล้วล่ะค่ะ บางเหตุพ่อของจิ๋วใกล้ชิดโทนจนทราบดีว่า
ที่อื่น
อืม
เวลาไหนโทนจะหากินตรงไหน
ๆมันจะ ถูก
มองหาไม่นานก็เจอค่ะ
อวนจักอะไร
ช่วงนี้มันเลยหลบมาอยู่แถวนี้
ใช่ครับ
อืม ตอนน้ำขึ้นน้ำลงนี่จริงๆโทนมันก็อยู่แถวนี้แต่เราหาไม่เจอเองหรือเปล่าคะ
อยู่แถวนี้ครับแต่เราหาไม่เจอเอง
ตอนนี้ถ้าเกิดเราจะมองหาโทนเราจะมองยังไงล่ะคะ
นั่นไหนจะตื่น
ไหน
นั่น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 
โอ๊ยไหน พี่นกมองไม่เห็นจริงๆเห็นแต่นกกระยางเหรอ
นั่น นั่น อยู่อยู่ข้างอยู่ข้างไม้ตีนตีนในน้ำนั่นน่ะเด็กๆนี่ มาข้างเรือเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเออตอนช่วงที่น้ำขึ้นเนี่ยโทนมันทำยังไงคะ
ทนมันกินหญ้า
อ่า
กินหญ้าจนถึงแห้ง
อ่า
เพราะมันไม่กลัวจะติดแล้ว
เพราะอะไร
เพราะน้ำมันขึ้น
อ่าฮะ มันก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่ที่มันจะลงไปข้างล่างล่ะลงไปน้ำลึกล่ะ
กินเรื่อยๆ จนน้ำเต็มมาเลย
อ่า มันก็ยังกินอยู่แถวนี้
ครับ
แล้วพอน้ำลงล่ะคะ
มันก็จะลงมาอยู่ แถวที่ มันไม่ติด
อ่า
เห็นไหมมันจะเลื่อนนื้อนื้อนื้อ
อ่า ตอนนี้แปลว่าน้ำค่อยๆลงเหรอครับ
ครับ
โทนมันก็เลยจะค่อยๆขยับลงมา
ครับ
อ่า
พะยูนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่
จิ๋วว่ามันน่ารักยังไง
ตัวนี้ยังเป็นวัยรุ่นนะคะ
ที่เราตัวหลังได้
ถ้าโตเต็มที่
หาเพื่อปลาที่แดงเลย
จะหนักกว่าร้อยกิโลกรัม บางตัวเคยมีบันทึกว่า
ติดเลยติดเลย ปลาปลาเยอะปลาเยอะปลาเยอะ
หนักถึงเก้าร้อยกิโลกรัมค่ะ ตัวมันกลมอุ้ยอ้ายดูน่ารักมาก
มันก็คงจะห่วงยังอยาก
ครับ
บางคนเรียกว่า
มันก็วนไปวนมาแถวนี้เหรอคะ
วัวทะเล
อืม
บ้างก็เรียกว่าหมูน้ำ
จิ๋วว่าไอ้โทนนี่มันจะนอนที่ไหน
ทุกวันนี้หญ้าทะเลเหลือน้อย สภาพทะเลเปลี่ยนไป
ไม่ทราบครับ
แถวแถวนี้หรือว่ากินหญ้าอยู่
บ่อยครั้ง ที่ปลาพยูนตายเพราะว่าติดอวนรุนอวนลากขณะหาอาหาร
มันก็วนไปวนมาแถวนี้เหรอคะ ครับอืม อืม
รวมทั้งถูกล่า
กินอยู่แถวนี้
เพราะจะเอาอวัยวะเช่นเขี้ยวหรือน้ำ
พอน้ำลงนะคะ
มันก็จะลงมาอยู่
ตาปลาพยูน มาเป็นเครื่องรางของขลัง
แถวที่ มันไม่ติด
จึงทำให้พยูนใกล้สูญพันธุ์
เห็นไหมมันจะเลื่อนนื้อนื้อนื้อ
แต่ที่นี่ เจ้าโทน พยูนน้อยได้อยู่อย่างอบอุ่น
ตอนนี้แปลว่าน้ำค่อยๆลงเหรอคะ
มีชาวบ้านและเด็กๆเป็น
ครับ
โทนมันก็เลยจะค่อยๆขยับลงมา
เพื่อนค่ะ
ครับ
ไม่มีน้ำประปา ไม่มีไฟฟ้าจะใช้งาน ไม่มีรั้วกั้นกัน แต่มันก็เป็นบ้าน เกลียวคลื่นเป็นพื้นหลังคา การังเป็นผนังบ้าน กุ้งหอยปูปลายากัน บ้านของเรา บ้านของเราไม่ไกลไม่ไกล อยู่กันใต้ทะเล บ้านของเรา ถ้าเธอชอบไป ต้องดำลงใต้ทะเล มาสิมาเยี่ยมมาเยือน มาเป็นเพื่อนบ้านกับ ฉัน ดีกว่าจะมาทำร้ายกัน เพราะบ้านฉัน มันก็เหมือนบ้านเธอ
สองปีมาแล้วที่ชาวบ้านช่วยกันดูแลสภาพแวดล้อมเพื่อให้ธรรมชาติเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและพึ่งพา การที่เด็กๆมีเจ้าโทนเป็นเพื่อนใหม่ในทะเล แสดงให้เห็นว่ากิจกรรมการอนุรักษ์ชายฝั่งของชาวบ้านและเด็กๆได้ผลมาก เป็นตัวอย่างสำหรับกิจกรรมอื่นๆต่อไป
ที่เจ้าไหมเนี่ย ถ้าไม่พูดถึงศาสนานะ พูดถึงการอนุรักษ์เนี่ย มีข้อห้ามอะไรบ้างคะ
มีก็ห้ามเลย ห้ามวนรุนเข้ามารุน
ห้ามอวนรุนเข้ามารุน
ห้ามวนชักเข้ามาชัก
ห้ามอวนชักเข้ามาชัก
ห้ามวนปิดหนาวเข้ามาปิด
อะไรนะ
ห้ามวนปิดหนาว
ห้ามอวนปิดอ่าว
เข้ามา
เออ ทำไมล่ะคะ อวนปิดอ่าวมันมัน
ว่าปิดหนาวมันจะปิดหลายโครงปลามันจะ หมดหมดตามกลามโครง
อืม ไม่ได้เหลือให้ชาวบ้านเลย อืม
ถ้ามันจะปิด ที่ ปากหัดปากหัดพุทธงอย
อืม
มันจะติดพะยูน
อ๋อ เออ ใช่ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวพะยูนของเราเป็นอันตรายด้วยนะ
พะยูนมันจะ ตาย
แล้วอวนปิดอ่าวเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่ามีอวนต่างๆที่เราไม่อยากให้เข้ามา อวนรุน อวนลาก อวนอะไรนี่นะ ชาวบ้านทำยังไงล่ะคะ
ออกออกลุยไปเลย
เออ
ไปเป็นญาติเลย
อืม
มันออกไป เจรจาถ้าไม่เชื่อ นายปาเขาพานายเป็นหนึ่งลำตำรวจ
อ๋อ กะว่าจะเอาตำรวจจับเลยถ้าเกิดยังรุนอยู่
ใช่
พอจิ๋วโตขึ้นจนเหมือนป้าเหมือนมะแล้วเนี่ย จิ๋วคิดว่าท้องทะเลแถวนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
กรุงสมดุสมบูรณ์สมบูรณ์ขึ้น
มากกว่านี้อีก ทุกวันนี้ก็มากแล้วนะพี่นกว่า มันจะมากกว่านี้อีกเหรอ
ต้องอนุรักษ์มากกว่านี้อีก
อืม
ห้ามวนลากถ้าวนลากไม่เข้าปลาจะยืดเลย
อืม